เจอตัวแล้วครับ มาลงในปูปลาย่างนี่เอง โดนครับผม นี่ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาออกหมายครับผม มาเทสลูกดอก หมายเราคือคลองข้างทางรถไฟครับผม ข้างทาง ตรงนี้ก็จะเป็นคลองครับผม เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปอีกสักนิดครับผม จะมีไม้ที่เราไปยิงประจำอยู่ จะเดินไกลหน่อยครับผม จากนู่น เราก็อยู่นู่น อย่างไกลอะ ง่ายๆคือเดินจนเหนื่อย วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะ มารอลุ้นด้วยกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอชมผลงานกันครับผม ตอนนี้เราก็ยืนรอสักพักนะครับผม ยังไม่เจอตัวไหนลอยผ่านสักตัว วันนี้จะได้สับไหมเนาะ รอดูกันต่อไปครับผม ตัวแรกขึ้นมาแล้วครับ ยิง โดนหรือเปล่าเนาะ สายไม่วิ่งครับผม แสดงว่าไม่โดน โอ้ย ตะข่าย ตะข่ายใครมันใส่ทิ้งไว้เนาะนี่ ดู น่าเบื่อครับผม ไอ้พวกวางตะข่ายทิ้งไว้เนี่ย ใส่ไม่เก็บเนี่ย ดูสภาพตะข่ายครับผม โอ้ย ผุพังหมดแล้ว โอ้ เดี๋ยวเรามาซุ่มกันใหม่ครับผม เมื่อกี้เป็นปลาหมอคางดำตัวไม่ค่อยใหญ่ครับผม ตัวประมาณ 3-4 นิ้วเนี่ย ยังไม่ใช่ปลานิลใหญ่ที่เราตามหาครับ โอเคขึ้นลูกดอกแป๊บ นี่คือลูกดอกที่เราใช้วันนี้ครับผมคือลูกดอกที่เราทำเสร็จใหม่ๆนี่แหละ มาทดสอบกัน ก็ถือว่ายิงออกได้ดีครับผม โอ้ยตัวจะได้ตัวหรือเปล่า มารอลุ้นกันอีกที ไม้กระบอกนี้ระยะชักก็50 เซนครับ ละ60 เซนประมาณ50-60 เซน ราง1 เมตรครับผมหรือ70วะหรือ70ถ้าวัดจากปลายกับอันนี้มา อ๋อประมาณ60 50-60ถูกแล้วครับ เผื่อน้องจะขึ้นมาให้ยิง ก็ยิงพลาดซะแล้วตัวแรก โอเคลุ้นกันต่อ น่าจะมีขึ้นมาให้ เห็นอีกครับผม เจอปลาขึ้นแล้วครับผม เที่ยวป่าหญ้าครับผม ป่าหญ้าริมฝั่ง โดนไหม ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับผมตัวเล็ก มีโดนครับผม เห็นลูกดอกพุ่งดีอยู่ครับ จะมาถึงเพิ่งได้ยิงตัวที่2นี่แหละครับ <laughs> ลูกมันครับผม ตัว3 นิ้วนี่ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันต่อครับผม เจอมันขึ้นเลยครับ จะเป็นปลาหมอคางดำครับผม ขึ้นยางก่อน เห็นไหม ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับผม ดอกนี้น่าจะโดนครับผม โดนละ มาแล้วครับตัวแรกของเรา อุ้ย ปลานิลครับผมปลานิล ปลาหมอคางดำครับผม อุ้ย ไซส์พอได้อยู่ครับ นี่ครับผมตัวแรก เริ่มขึ้นแล้วครับปลาเริ่มขึ้นให้ยิงแล้ว แต่ต้องซุ่มนิดหน่อยครับผม เพื่อไม่ให้ปลาเห็นเรา โอเคครับ ขอเก็บปลาก่อนครับผม ดูแล้วครับ มาจากผู้ปลาย่างเอง โดนครับผม โอ้ มีปลานิลครับผม นี่ครับตัวที่สองมาแล้วครับ ตัวที่สวยครับผม โอ้ย เราจะหาซุ่มยิงตามป่าหญ้าแบบนี้ครับผม เรื่อยๆ โอเคครับเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับผม เจออีกตัวแล้วครับ หันหน้าใส่เราเลย โกด โดนไหม ไม่โดนครับผมมันลงก่อนเมื่อกี้ ยิงไล่ตามลงไป มันก็จะโดน ไม่ได้ไม่โดนครับไม่เป็นไร เดี๋ยวใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เจอตัวแล้วครับผม แต่มันลงไปแล้ว ได้สองแล้วครับ ประมาณฝ่ามือครับผม หายิงตัวที่มันแอบอยู่ข้างฝั่ง แต่จะมองหามันยากหน่อยครับผม จะขึ้นก็ไม่ขึ้น นี่เจอตัวนี้ตัวหนึ่งอยู่ใต้น้ำ โอ้ยไปจ้ำ หาจุดใหม่กันครับผมหาไปเรื่อยๆ เจอตัวแล้วครับ คางดำครับผม เอา ลงละ กำลังจะยิงเลย ลืมกดปลด safe ครับผม ยิงไม่ออก เดี๋ยวมันอาจจะขึ้นอีกครับผม เพลงเลย ลืมปลด safe ครับ กระบอกนี้นะครับ กระบอกนี้ผมทำเองต้นทุนก็อยู่ประมาณพันเศษๆครับผม ลองเข้าไปดูใน Lazada หรือ Shopee ก็ได้ถูกๆมีเยอะครับประมาณพันกว่าบาทเหมือนกัน แต่อันนี้เน้นทำเองมากกว่า Lazada Shopee มีขาย แบบสำเร็จเลยครับผม แล้วแต่เราจะเลือกเอามันจะมีสองแบบสามแบบคือมือสอด ขึ้นละขึ้นละ โอ้ยไม่โดน ไม่โดนครับผม ถ้าโดนสายจะวิ่ง <laughs> อันนี้ไม่โดน เป็นไร ปลาหมอคางดำครับเมื่อกี้ตัวฝ่ามือนี่แหละ มาครับมายกโค้งเลย กูลอยไปนู่นละ เดินตามไปครับเดินตามไป ไปละมัน โอ้ย สัตว์เดินมาลัดหน้าเนี่ย ลงไปแล้วครับ ลงไปแล้วมันลงไปแล้ว มาดูต่อครับผม มาแล้วครับตัวที่สามโดนครับ ยิงก่อนถ่ายครับผมเพราะว่ากลัวมันหนี ครับหมดแต่รอถ่ายก็ หนีก่อนตลอดครับผม 2-3 รอบละ อันนี้ยิงก่อนค่อยถ่ายครับผม ไม่งั้นมัวแต่ถ้ารอกล้องไม่ได้ยิงเนี่ย มาแล้วครับตัวที่3คางดำครับ ตัวนี้สวยๆอยู่ ทอดครับผมทอด เก็บปลาครับผม เจอตัวแล้วครับ โดนไหม โอ้ไม่โดน สายไม่วิ่งครับผม วันนี้เป็นวันที่ยิงปลา แบบเหนื่อยสุดครับผม ต้องมุดป่า ค่อยมุดซุ่มเข้าไปครับผม โอ้ยลงแล้วครับ หัดมุดเบาๆเนี่ย หมอคางดำครับผม หมอคางดำใจสวยเลย แต่มันลงก่อนครับผมเมื่อกี้ มันจะไปแอบอยู่แถวป่าหญ้าข้างฝั่งนี่แหละครับ เจอแล้วครับฝูงหนึ่งฝูงใหญ่เลยครับผมฝูงตัวใหญ่เลย กำลังลอยเข้ามาแล้วครับ โอ้ยมาฝูงใหญ่แล้วครับผม แต่อยู่ไกล เราจะลองเสี่ยงดูครับผม จะโดนหรือเปล่านะ โดนครับ โดนโดนโดน อยู่เป็นฝูงขนาดนี้ต้องโดนสักตัวแหละ โอ้ใส่พอได้ครับผมตัวนี้ คางดำ นี่ผมคางดำอีกตัว นี่ครับตัวนี้ เก็บไปเรื่อยครับผมเก็บเรื่อยๆ เก็บปลาก่อนครับ เจอตัวแล้วครับ เรียมฟังเลย นี่ครับผม โอ้ไม่โดนครับผม ใกล้ๆนะเนี่ย ใกล้โดนหาหัวมึงเอ้ย มาดูจุดนี้กันต่อครับผม ตัวนี้แอบถูกไหม ค่อยๆมุดครับผม แอบเข้าไป โดนครับ โอ้ตัวนี้ปลานิลครับผม ปลานิลสวยๆเลย โอ้ นี่ครับผม โอเคครับเก็บปลาครับผม แบตก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เหลือขีดหนึ่ง หมุดตรงนี้ต่อครับผม มุดเบาๆ โอ้โห ไม่ใช่ ตัวไหนแอบอยู่ไหม ลองดูครับผม โอเคช่องนี้ไม่มีครับผม เดี๋ยวเราไปช่องอื่นกันครับผม เช็ค จุดนี้แป๊บนึง ผมทำไว้ครับผม ไม่รู้จะมีตัวให้ยิงหรือเปล่านะ ลุ้นกันครับ ไหนมี เปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุด กันอยู่นี่นี่เอง ไม่น่าจะโดนครับผม สายไม่วิ่ง ลูกดอกยิงสูงไปครับผม ยิงสูงเกินไปเมื่อกี้ โอเคให้มาลุ้นกันต่อ มากันยกฝูงเลยครับ โดนอีกตัวแล้วครับผม อันนี้ยิงก่อนตั้งยิงก่อนถ่ายครับผม ถ้ามัวแต่รอกล้องก็ จริงๆอ่ะเมื่อกี้ก็ แบตอ่อน เครื่องเองครับผม นี่ครับอีกตัวหนึ่งหมอคางดำครับผมใจสวยเลย โอเคครับเก็บปลาก่อน มาอีกตัวแล้วครับผม นี่ สีสวยเหมือนเดิมครับ คางดำ มีเรื่อยๆครับผม จะปลาสุกครับผม ยังมาอยู่เลยนะ ไม่ไป ตัวนี้หันหน้าใส่เราครับผม เลยซัดแต่ก้านคอถึงหาง ก้านหนึ่งเลยครับผม <laughs> มองหน้า มองหน้าวะ โดนไปซะ ครับ นี่คือนัดสุดท้ายครับผม โดนไม่โดนคือกลับครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นจะต้องมองหาตัวปลาก่อนนะครับผม โอ้ เจอแล้วมันก็ไปแล้วครับผม หญ้าคล้องขาไว้ โอ้ย กลับแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับผม นี่ กรอบเรา โอ้ย ก็ประมาณนี้ครับผม ปลาทั้งหมดมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 13 ตัวครับผม โอ้ย ใครจะเข้ามารับชมรับฟังก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม โอกาสหน้าเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ โอ้ย ฝากผลงานด้วยครับ